แต่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมพบกับผมนายวรปัตรจริงจิตกับรายการ Science Show การทดลองนี้จะพาเพื่อนๆไปทดลองวิทยาศาสตร์ที่เพื่อนๆคิดว่ายากให้กลายเป็นเรื่องง่ายกัน เราจะมาทดลองตอบคำถามและสรุปผลการทดลองไปพร้อมๆกัน แล้ววันนี้นะครับเพื่อนๆผมมีการทดลองเกี่ยวกับเรื่องแรงดันอากาศแก้วน้ำมหัศจรรย์ มาฝากเพื่อนๆกันครับ อย่างแรกเลยเรามาดูอุปกรณ์กัน มีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ แก้วน้ำจะเป็นแก้วน้ำขนาดเล็กกลางใหญ่ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ครับ จะใช้แก้วน้ำแบบพลาสติก แบบกระดาษ หรือแบบใดก็ได้ครับแต่ ไม่แนะนำให้ใช้แบบแก้วแบบกระเบื้องนะครับเพราะว่าเวลามันหล่นแล้วแตกมันจะกระเด็น จนทำให้เรามีบาดแผลทำให้เราเจ็บได้นะครับผม วันนี้นะผมก็จะใช้แบบ พลาสติกครับผม ส่วนสีนะครับก็จะใช้เป็นสีอะไรก็ได้ ส่วนผมก็จะใช้เป็นสีใสครับผมเพื่อที่จะได้มองเห็นน้ำที่อยู่ข้างในได้ ส่วนอุปกรณ์ที่สองนะครับผมก็คือกระดาษครับผม แนะนำให้ใช้เป็นกระดาษแข็งนะครับผมเพราะว่า เวลากระดาษมันจะโดนน้ำนะผมก็จะ น้ำก็จะซึมเข้าไปในกระดาษจนทำให้กระดาษเปื่อยได้ซึ่งวันนี้นะผมก็จะใช้เป็นกระดาษลังครับผม ตัดออกมาจากลังได้เลย วิธีการทำนะผมง่ายนิดเดียวก็แค่เติมน้ำในขวดก่อนเลยครับผมเดี๋ยวขอไปเติมน้ำในแก้วก่อนนะครับ โอเคครับผมไปใส่น้ำกันครับ โอเคแค่นี้ก็ได้แล้ว ต่อไปกลับไปที่โต๊ะ ทันแตนถึงแล้ว แตนหลังจากเติมน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็แค่เอากระดาษ มาวางบนปาก แก้วผมแล้วหลังจากนั้นก็ดูดีนะครับจะคว่ำแล้วมันก็จะอึ๊บนี่ ปล่อยมือข้างล่างครับผม นี่ครับผมไม่ตก ว้าว ว้าวเพราะเหตุใดล่ะครับผมทำไม กระดาษถึงไม่ตกน้ำถึงไม่ออกมา เหตุผลนะครับเพราะว่าในแก้วนี้มีน้ำอยู่ข้างใน แล้วก็เหลืออยู่นิดนึงเป็นที่อยู่ของอากาศ ก็มีอากาศอยู่ที่ตรงนั้นครับผม ส่วนข้างนอกแก้วนี้ก็มีอากาศอยู่ด้วยครับแต่ ข้างนอกมีมากกว่านั่นเอง ข้างนอกมีมากกว่าข้างในครับจึงทำให้เกิดแรงดันของอากาศ กำลังดันกระดาษนี้อยู่ครับ จึงทำให้กระดาษไม่ตกลงมา และน้ำก็ไม่ออกมาครับ โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะผมก็ ขอจบไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับผม ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของผมต่อไปนะผม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะผมก็อย่าลืมช่วยกันกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ที่ข้างๆปุ่ม Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะผมโอเค สำหรับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ในที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายขอบคุณครับ